เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม 8 Ball Pool กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะจะเอาไฟล์ที่แบบว่าแยกออกมาเป็น2ไฟล์ให้นะครับ ก็คือจะไม่ต้องแตกไฟล์แล้วนะสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะทำเป็นแยกให้นะสำหรับตัวโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ แล้วก็ โปรแกรม เกมนะครับตัวเกมโดยตรงนะครับผมก็คือต้องติดตั้ง2ตัวเกมนะแต่ว่าคลิปก่อนๆนี้ก็คือ ยัดเอาไว้ในไฟล์เดียวนะ ก็ต้องแตกไฟล์นะครับผมแต่ว่าคลิปนี้นะจะแจกที2ไฟล์เลยนะครับ ก็คือจะไม่ต้องแตกไฟล์แล้วนะสำหรับคลิปนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่ายังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ ไปลองเล่นกันก่อนนะครับว่าจะใช้ได้อยู่อีกหรือไม่นะครับผมมา ดูกันที่คนแรกนะเจอกับ โมฮัมเหม็ด ลีด้าใช่ไหมอ่านว่าอย่างนี้ป่ะผมยิงก่อนเลยผมเฮ้ยเดี๋ยว ต้องหาแบบมุมก่อน หามุมที่มันสามารถเข้าได้นะครับ มุมไหนครับ เล็งยากนะ เพราะว่ามันเลื่อนทีมันเลื่อนไปเลยอะ ปัง ไม่มีลูกอุ้ยโอ้โหลูกสีแดงเกือบเข้าครับ โอ้โห จ่อปากหลุมกันแหละ โอเคประมาณนี้ อ้าว คืออะไรอ่ะเน็ตเหรอ โอเคเน็ตหลุด เอาใหม่ครับ เน็ตผมไม่ค่อยดีนะตอนนี้ โอเคมันเหมือนมันจะเริ่มต่อให้นะสำหรับ นี้นะครับ แต่เน็ตช้านิดนึง โอเคครับ เมื่อกี้เหมือนเน็ตจะเน่านะตอนนี้น่าจะมาแล้ว ตอนนี้เขายังยิงไม่ลงเลยนะ ผมขอยิงก่อนแล้วกันปั๊บ โอเค เขายังยิงไม่ลง โอเคผมได้เป็น ลูกเนียน อุ้ยอุ้ยมุมนี้ลองดูมุมนี้ครับ ปั๊บ อุ้ยอุ้ยเกือบนะ อ้าวแล้วมันลงผิดลูกครับ เมื่อกี้มุมมันชนกันพอดีแต่ว่าน่าจะยิงแรงไปนิดนึงครับมันเลยเปลี่ยนทิศทางนะ โอเคครับก็มาปกติแล้วเมื่อกี้เน็ตมันเน่า อันนี้คือเขาจะยิงอะไรนะ เหมือนเขาจะยังเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะถ้าเจอคนเก่งๆนี้น่าจะแบบ ไอ้นี่ไปแล้วนะครับ นี่ตามสูตร ตามสูตร โอเคแล้วก็ลูกแดงครับ ชิป เฮ้ยเอ้าลงสอง ลงของเขาด้วยปะเนี่ย แล้วก็ นี้มันจะ เดี๋ยวดูก่อนครับ มีนี่เปล่ามีเหลี่ยม เหมือนจะไม่มีเหลี่ยม ลูกเนี้ย ลองดูครับปัง ไม่ลง โอเค โหลูกม่วงเกือบ ประมาณนี้นะครับก็ สามารถโหลดได้เลยมี2ไฟล์นะครับผมต้องติดตั้ง2ไฟล์เท่านั้นนะครับ ก็จะทำเผื่อแบบว่าท่านผู้ชมบางคนแตกไฟล์ไม่เป็นนะครับ จริงๆมันก็แตกไฟล์ง่ายๆเนี่ยแต่ว่าทำไม่เป็นกันนะครับผม ก็เดี๋ยวทำเป็นแยกไฟล์ให้ละกันจะได้ไม่มีดราม่านะ เผื่อคนอุ้ยโอ้โหแค่นี้ยังยิงไม่ลงถามจริง อันนี้น่าจะมือใหม่เลยนะ น่าจะมือใหม่หัดขับนะครับ ยิงเบาๆครับ เรียบร้อยลูกขาวลง ฝ่ายยิงเบาๆ จบเลย ฮะทำไมวางตรงนั้นนะ วอ น่าจะมือใหม่หัดขับนะครับตรงนี้ อุ้ยไม่ลงว่ะ โอเค ลูกแดงครับลูกแดงนี่ ง่ายเลย ปัง ลูกเขียวได้ไหมลูกเขียว เหมือนจะมีช่องอยู่ครับ ลองดูนะ อุ้ยลงว่ะ โคตรเฟี้ยว เหลือลูกม่วงลูกเดียวครับ ไม่น่าได้ เดี๋ยวลองชิ่งดูชิ่ง ประมาณนี้ โอ้โหไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยลง เอ้า ลงเฉย เหลือลูกดำครับ น่าจะจบเกม เอาลงเฉยแบบฟุกจัด อ้าว อ๋อ ลูกขาวลงด้วยเหรอ หรือไง สวย เราเริ่มยิงลงแล้วครับ เขาเหลือ4ลูก เอาละ มือใหม่หัดขับ นี่ฮะ คนที่ไม่ได้ใช้โปรแกรมก็จะยากหน่อย โอเค ดูว่าเราจะชิ่งได้หรือเปล่าสำหรับ ลูกดำ อุ้ยได้นะ ตรงนี้ ลองครับ ปั๊บ ไม่ได้ครับผม น่าจะมีอาการผิดพลาดเฮ้ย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 เอาดี ลงเฉย อันนี้งงเลยครับ แต่ลงผิดหลุม ประมาณนี้สำหรับ8 Ball Pool นะครับ ก็ ทำไฟล์มาให้2ไฟล์นะครับ สามารถโหลดได้เลยนะ ติดตั้งตัวเกมก่อนนะครับผม แล้วค่อยติดตั้ง ไอตัวสีเหลืองหรือว่า EV Loader นั่นเองนะครับ EV Loader ตรงนี้นะครับ ก็ติดตั้งไฟล์ตัวเกมก่อนนะครับผม แล้วค่อยมาติดตั้งตัวนี้นะครับผม แล้วก็ เข้า แล้วก็โหลดปลั๊กอินนะครับผม มันจะให้โหลดปลั๊กอินแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็สามารถเข้าเกมได้เลย ง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูอีกสักตาหนึ่งแล้วกัน แต่น่าจะไม่จบนะครับ ไปลองค้นหาเล่นกันดูนะครับผม สามารถล็อกอิน Facebook ได้ด้วยนะครับ จำข้อมูลไง โอเค เดี๋ยวลองเล่นอีกสักตาหนึ่งครับ เจอใคร ไบรอัน เจอไบรอันครับโยกคลี ไบรอัน ลองยิงตรงนี้ เฉียด ไม่โดนครับ ไม่ลงเลยสักเม็ด โอ้โห เขาน่าจะเอาลูกเขียวแล้วแหละ เขาน่าจะเอาลูกเขียวแล้วแหละ เขาไม่เอาครับ เขาเอาลูกม่วงครับ เขาเอาลูกเขียวละ เขาน่าจะมองไม่เห็นเมื่อกี้ โอเค เรียบร้อยเลยครับ เสียไปลูกนึง เอาลูกขาวลงวะเนี่ย โอ้โห นี่ครับ เขาเอาลูกเหลืองต่อ เอาละ เจอคนตึงละ เจอคนโหดอะไรครับ ต่อไปอะไรดีฮะ ลูกฟ้าเหรอ เฮ้ย ได้ว่ะ เหลี่ยมนี้ได้ครับ โอ้โห โหดจัด เอาดี เหลี่ยมนี้ได้ไหมครับ โอ้เหลี่ยมนี้ได้อีกฮะ เรียบร้อย โดนกินไปแล้วอีก คนตึงแล้วครับ เหลี่ยมนี้ยากอยู่อะ ฟ้า อย่าบอกนะชิ่งอ่ะเอื้อ โอเค โอ้โห ยากเลย ตอนนี้ยากเลยครับ อันนี้น่าจะได้นะ ช้าๆไปช้าๆ โอเค ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยว ครับคลิปนี้ที่ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ